อ่ะมาต่อเรื่องที่2ก็คือ เรื่องของจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะจะเป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อตัวประกอบมีแค่ตัว 1 และตัวมันเองเท่านั้น เรามาลองดู ข้อ1เนี่ย ตัวอย่างเขาคือ 5 เป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่า 5 มีตัวประกอบเพียง2จำนวนก็คือ 1 และ 5 มาดูข้อ2 ข้อ2 12 เป็นจำนวนเฉพาะไหม มีอะไรที่คูณกันแล้วได้ 12 มั่ง มันก็มีอะไร 6 คูณ 2 ก็ได้ถูกไหม 3 คูณ 4 ก็ได้ ดังนั้น 12 เป็นจำนวนเฉพาะไหม 12 ก็เลยไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 12 มีตัวประกอบมากกว่าอะไร มากกว่า 2 ตัว ข้อต่อไป 17 17 ตัวประกอบของมันคืออะไร 17 กับ 1 ดังนั้นอันนี้เป็นไหม เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะ 17 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว คืออะไร คือ 1 และ 17 ข้อต่อไป 39 เป็นจำนวนเฉพาะไหม มันมีอะไรบ้างอะ 39 คูณ 1 ถูกไหม 3 1 3 39 13 คูณ 3 ดังนั้นมันมีมากกว่า 2 ตัวถูกไหม ดังนั้นข้อนี้ก็อะไร ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ คำตอบนักเรียนลองไปตอบเองนะว่าทำไม มา ข้อต่อไป อันนี้คือให้หาจำนวนเฉพาะ นักเรียนสามารถไปดูที่ครูทำไว้แล้วในคลิปบทเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะได้ วันนี้ครูจะข้ามไปนะ ลองทำตัวอย่างนี้ก่อนก็ได้ กาทับเลข1ก็คือ ครูเปลี่ยนมือก่อน ไม่เอา1อันที่2ทำอะไร ล้อมรอบจำนวนที่2หารลงตัว ยกเว้น2คืออะไร 4 6 ก็คือจำนวนคู่ทุกจำนวนนั่นแหละ 10 ตามเงี้ยไปเรื่อยๆล้อมรอบจำนวนที่3หารลงตัว มันก็คืออะไร 3หารอะไรลงตัว 6 9 12 15 ล้อมรอบอีกอันที่5หารลงตัว ที่5หารลงตัวก็มีอะไร 10 15 20 ล้อมรอบที่7หารลงตัว ก็มีอะไรบ้างอะ 14 เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวที่ไม่โดนวงให้เอามาเขียนเป็นสรุปข้างล่าง สำหรับแบบฝึกต่อไป ก็คือให้หาตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะของ 23 เราก็หาตัวประกอบก่อน ตัวประกอบของ 23 ได้แก่อะไร 1 และ 23 ถูกไหม ตัวประกอบเฉพาะของมันก็คือ 23 ข้อที่2 ตัวประกอบเฉพาะของ 30 ตัวประกอบเฉพาะ เราหาตัวประกอบก่อน อะไรคูณกันได้ 30 มั่ง 30 คูณ 1 15 คูณ 2 10 คูณ 3 4 ได้ไหม 4 ไม่ได้ 5 ได้ไหม 5 คูณ 6 ตัวประกอบของมันก็มี 1 2 3 5 6 10 15 แล้วก็ 30 ทีนี้หนูก็ไปดูในตารางหน้าเมื่อกี้นี้ว่า อันไหนบ้างนะที่มันแบบเป็นจำนวนเฉพาะ ในที่นี้ก็คือมี 2 3 2 ตัว หน้าต่อไป ตัวประกอบเฉพาะของ 45 ก็ต้องหาตัวประกอบของ 45 ก่อน 45 มีอะไรบ้าง 45 คูณ 1 ลงท้ายด้วยเลข 5 ไม่ 5 หารได้แน่นอน 5 9 45 มีอะไรอีก 15 ได้ไหม 3 ได้ไหม 3 1 3 3 5 15 แสดงว่าตัวประกอบมันก็มี 1 3 5 9 15 แล้วก็ 45 ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะก็จะมีแค่อะไรบ้าง 3 กับ 5 59 ที่หารได้ก็คือมี 59 กับอะไร 59 คูณ 1 ได้ 59 แม่อื่นได้ไหม ไม่มีแล้วแสดงว่าตัวประกอบมันคือ 1 กับ 59 ดังนั้นจำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะก็คือ 59 อ่ะ 63 เหมือนกันหา 63 คูณ 1 3 2 6 3 1 3 9 7 63 ไหม ตัวประกอบของเราคือมี 1 3 7 9 21 63 ตัวประกอบเฉพาะก็จะได้แก่ 3 กับ 7 อ่ะ 58 ก็มีอะไรบ้าง 58 คูณ 1 2 2 4 2 9 18 3 ไม่ได้ 4 ไม่ได้ 5 ไม่ได้ 6 6 5 30 7 6 4 2 7 7 4 9 7 8 56 8 5 4 4 8 6 4 8 8 7 5 6 8 8 ไม่ได้ ไม่ 9 ไม่ได้ ดังนั้นตัวประกอบก็จะมี 1 2 29 แล้วก็ 58 จำนวนที่เป็นจำนวนตัวประกอบเฉพาะก็คือ 2 กับ 29 ตัวประกอบเฉพาะของ 18 18 นี่มีอะไรบ้าง 18 คูณ 1 9 คูณ 2 6 คูณ 3 ตัวประกอบเฉพาะก็จะมีอะไร 2 กับ 3 อันนี้ 25 ก็เหมือนเดิม 25 คูณ 1 5 คูณ 5 ตัวประกอบเฉพาะของเราก็คือ 5 30 แยกไปเหมือนเดิม 30 คูณ 1 15 คูณ 2 10 คูณ 30 10 คูณ 3 แล้วก็ 5 คูณ 6 ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของเราก็คือมีอะไร 2 กับ 3 ตัวประกอบของ 44 44 คูณ 1 22 คูณ 2 3 ไม่ได้ 11 11 คูณ 4 6 7 8 9 หมดแล้วล่ะ ตัวประกอบเฉพาะของเราก็ได้แก่ 2 11 อันนี้ 64 ก็มีอะไรบ้าง 64 คูณ 1 32 คูณ 2 4ได้ไหม 4 1 4 4 6 24 6 7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9 7 8 56 8 5 40 8 6 48 8 7 5 6 8 8 64 8คูณ8อ่ะตัวประกอบเฉพาะของเราก็ได้แก่ 2ข้อสุดท้าย 80 80คูณ1 40คูณ2แม่3ได้ไหม ไม่ได้แม่4 4 2 8แม่5 5 1 5 5 6 30แม่6ได้ไหม7 8แม่8แม่9แม่10อ่ะตัวประกอบเฉพาะของเราก็มี2 5 2กับ5